มันไม่ค่อยเย็นครับ นะฮะเดี๋ยวเราแก้ปัญหาง่ายๆนะฮะก่อนนะครับ จะละมาล้าง ทำความสะอาดกรองอากาศของ ตัวแอร์นะครับ ก็ไม่ยากนะครับนะไม่ต้องกลัวไฟดูดนะ เพราะว่าเราไม่ได้สัมผัสกับตัว สายไฟของมันนะครับ พวกนี้จะเป็น ฝาครอบเป็นพลาสติกนะครับนะเราก็แกะแกะแล้วยกมันออกได้นะครับ แล้วก็สังเกต จะร่วงเอานะครับ ดูนะครับนะฮะ เต็มไปด้วยฝุ่นเลยนะครับเพราะนั้นเวลาตรงนี้นี่ถ้าหากว่ามัน เต็มไปด้วยฝุ่นอย่างนี้นี่ เวลาเราเปิดแอร์เนี่ย อากาศที่มัน ดูดผ่านตรงนี้นะครับนะฮะเราออกตรงนี้เนี่ย มันก็จะดูดได้น้อยลงนะครับนะอากาศผ่านได้ยากขึ้นนะครับแอร์ก็ จะไม่ค่อยเย็นนะครับนะ งั้นเดี๋ยวเราจะล้างนะฮะล้าง ตัวกรองอันนี้นะครับมันมีอยู่สองตัวง่ายๆนะครับนะ นะครับ แล้วก็เราก็สังเกตดู ตัวแอร์ที่อยู่ข้างในนะครับว่ามันมี สิ่งสกปรก อยู่เยอะไหมนะครับถ้ามีเยอะก็จะต้องให้ ช่างหรือว่าคนที่มีความรู้ ล้างแอร์เอาน้ำมาฉีดข้างในนี้นะครับนะแต่ว่าตรงนี้ผมจะล้างเฉพาะตรงนี้ก่อนนะครับนะเห็นว่ามัน อากาศมันเข้าไปได้ยากก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ ฝุ่นเต็มเลยนะครับนะถือว่าการหนักเลยครับอย่างนี้ ถึงว่าแอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับเดี๋ยว ทำความสะอาดง่ายๆนะครับจะล้างน้ำหรือว่าจะเคาะให้ฝุ่นออกก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเคาะฝุ่นออกก่อน เคาะฝุ่นออก
ฝุ่นนะครับเดี๋ยวล้างน้ำทีนะครับล้างน้ำแป๊บแล้วก็น้ำเปล่าทีก็ได้ครับเดี๋ยวใครจะมีฝักบัวห้องน้ำก็ฉีดล้างได้ครับแล้วก็แดดตากมันแห้งแล้วก็ใส่กระเป๋าที่เดิมครับ
ก็ฝุ่นออกแล้วก็ ล้างทีได้ครับ บัวของเราเนี่ยครับ ฉีดย้อนไปครับนะปกติผมจะล้างแอร์ครับเราฉีดย้อนนะครับยากเลยครับ การล้างแอร์การกรองแอร์ง่ายนะครับระดับหนึ่งนะระดับสองผมแบ่งนะครับระดับสองคือผมใช้น้ำล้างที่ตัวแอร์ด้วยนะครับถ้าว่ามันมีฝุ่นเกาะเยอะนะครับใช้น้ำล้างตัวแอร์กับน้ำล้างที่ตัวคอนเดนเซอร์ด้านนอกนะครับนั่นคือล้างชุดใหญ่นะครับล้างใหญ่ก็ให้ให้คนที่มีความล้างนะครับ ล้างชุดเล็กนะระดับหนึ่งนะครับล้างเองได้นะครับเดี๋ยวเราไปตาก ส่วนกรองกลิ่นหรือว่ากรองสารประจุบวกลบนะครับนี่ก็ล้างได้นะครับน้ำเปล่าครับ เหลือความสะอาดก็ครับ ทำได้นะครับไม่ยากอะไรนะเราไปก่อนนะครับเราจะได้ขึ้นกับอุปกรณ์ควบคุมไฟมันนะครับ พอสะอาดแล้วก็เอาไปตากครับ
เอามาตากแดด ตากจนกว่ามันจะแห้งดีนะครับนะก็ไปใส่นะครับ กรองอากาศนะครับ แห้งแล้วนะครับนะเดี๋ยวเอาไปใส่กันนะครับ ชุดนี้ก็จะกรอง กรองกลิ่นก็แห้งแล้วนะครับนะเดี๋ยวไปใส่
เวลาใส่ก็ไม่ยากนะครับนะ ที่ไหนที่มันอยู่ ตรงจุดไหนแล้วก็ใส่ ตรงจุดนั้นนะครับ เข้าไปนะครับมันจะมีล็อกของมันนะ ใส่ง่ายๆนะครับนะไม่ต้องกลัวไฟช็อตนะครับ ไฟมันไม่ช็อตนะครับ ดูใส่ให้เข้าร่องเข้าลูกมันนะครับนะเข้าล็อกมันนะครับเสร็จแล้ว ใส่ฝาครอบอีกอันหนึ่งนะครับนะ ฝาครอบกรองนะครับ เอาไป ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับคืนนี้ก็นอนเย็นสบายนะครับ